ดีครับ วันนี้ก็ได้ไปออกกองกับ รุ่นพี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหมแต่ว่า ถ้าได้ถ่าย เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ไปครับ เดี๋ยวต้องรีบไปละ เจอกันที่มอ
แต่พอไปที่มอแล้วเนี่ยผมได้ถ่ายมาน้อยมากๆเลยนะครับผมก็เลยถ่ายมาแค่พวกบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าที่ผมไปทำงานเนี่ยมันคืองานอะไรนะมันเหมือนเป็นงานเกี่ยวกับการโปรโมทมอนะครับก็จะถ่ายแบบแต่ละคณะคณะไปนะอย่างเช่นคณะนิเทศก็จะไปถ่ายที่ตึกนิเทศอย่างเช่นคณะวิศวะก็จะไปจัดที่คณะวิศวะอะไรประมาณนี้ครับหลังจากที่ผมไปมอเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายช่วงแรกๆมานะครับแต่ผมก็ไปช่วยเขาทำอ่าเขาเรียกว่า backdrop ครับเป็นพื้นหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเออไปทำ backdrop ครับไปจัดฉากเก็บกวาดนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆเป็นการเซตฉากให้กับทีมกล้องกับทีมอะไรมาถ่ายนั่นแหละครับทีนี้พอผมเซตฉากเสร็จเนี่ยก็จะมีทีมกล้องอะไรมาใช่ไหมก็นี่ครับผมถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยไปดูกัน
เก็บเสียงครับเงียบๆนิดนึงขอบคุณครับ and action เร็ว
ได้สาม เฮ้ยยินดีด้วยยินดีด้วยโอ้โหจบแล้วมามาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนมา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 เอานะมองกล้องมองกล้องกล้องอยู่นี่นะหนึ่งสองสามแชะ มามาอีกรูปอีกรูปอีกรูปไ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 ปมามามา หนึ่งสอง
And action เร็ว
ได้ถึงสาม
คลิปโลครับคลิปโลนิดนึง
เย้
อ่าครับคลิปโลนิดนึง
ฉากแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็ไปที่ฉากถัดไปนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปเซตฉากถัดไปกันเนี่ยทีมอาร์ตของผมก็บอกเพื่อนผมเนี่ยที่ไปด้วยกันเนี่ยว่าไปซื้อสีกระป๋องหน่อยเพราะว่าจะเอามาทำฉากเพิ่มนะครับพวกผมสองคนเนี่ยก็เลยขับมอไซค์ครับบื้นไปหาสีกระป๋องกันก็ไปเจอร้านหนึ่งก็ไปซื้อใช่ไหมปรากฏว่าขากลับครับต้องแวะซื้อกระดาษด้วยแบบกระดาษร้อยปอนด์ขนาดแบบ เอ สาม อะไรเงี้ยผมก็ไปแวะที่โลตัสกันกำลังได้ของแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วฝนตกแล้วมีกระดาษ เอ สาม อยู่เข้าใจปะ <laughs> ก็เลยต้องให้เพื่อนนะครับเอาเสื้อคลุมกันฝนอ่ะคลุมกระดาษไว้แล้วก็นั่งเปียกฝนกันมาสองคนขับรถกันมาเพราะว่ากลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะรีบเอากระดาษไปใช้ทำฉากไงแต่ปรากฏว่าพอมาถึงปุ๊บฝนก็ปอยเลยครับคือถ้ารออีกแป๊บนึงก็คือแบบไม่ไม่เปียกไปแล้วอ่ะก็เลยต้องไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนอะไรที่ห้องเพื่อนนะครับพอไปเปลี่ยนเสร็จเนี่ยก็กลับมาช่วยเซตฉากนะครับผมก็ถ่ายมาคลิปนี้เลย
เป็นไงบ้างครับทีมอาร์ตวันนี้
เปียก
เปียกครับ
คำสองเปียก สามเปียก
แล้วก็สี่อะ
เปียก
เปียกครับ
บีไฮอ่ะ
บีไฮบีไฮ เป็น vlog เป็น vlog
อ๋อ
ยูทูบเบอร์นะคนเนี้ย
เป็นไงครับ
ทำช่องเหรอ
เออใช่ทำช่องทำช่อง
ไม่ช่องอะไรอ่ะ
ช่องอย่าเลยเขินว่ะ เขินว่ะ
ตายละ
ช่อง
ฉากที่เห็นก็เป็นห้องอาหารนะครับเหมือนจะถ่ายคณะการบินมั้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับทีนี้ครับผมก็เลยไปที่เซตต่อไปไปเตรียมเซตรอเลยไปเซตฉากรอเลยก็คือที่ตึกวิศวะครับแต่พอไปถึงตึกวิศวะเนี่ยดันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับคืออะไรไปดูกัน
ตอนนี้นะครับอยู่ตึกวิศวะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
เปิดห้องไม่ได้ ป้าแม่บ้านไม่อยู่
ทำไงเราก็งัดเลย
กล้องวงจรปิดส่อง
เราก็งัดเลย
งัดจริงเหรอ
ห้องเจ้าปัญหานะครับเข้าไม่ได้ นี่นะครับ เราเข้าไปเซตฉากข้างในนะครับให้มันเป็น โซนวิศวะแต่เข้าไม่ได้ตอนนี้ก็เลยกำลังรอ
ปรากฏว่าพอไปถึงตึกวิศวะครับเข้าไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่มีกุญแจครับก็เลยต้องไปขออนุญาตอาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์เนี่ยคุยกับป้าแม่บ้านนะครับให้มาเปิดประตูให้หน่อยนะครับเพราะว่าป้าแม่บ้านเนี่ยเขาต้องมีอาจารย์มาบอกก่อนใช่ไหมไม่งั้นเขาจะเปิดประตูให้ไม่ได้นะครับเขาเปิดให้มั่วไม่ได้ไม่งั้นเขาจะโดนด่าอะไรประมาณนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับแต่ก็เสียเวลาตรงนี้ไปนิดนึงครับก็จัดห้องวิศวะกันจัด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 ตรงห้องวิศวะเนี่ยก็จ้าละหวั่นกันอยู่นิดนึงนะทีนี้พอเซตฉากที่ห้องวิศวะเสร็จนะครับผมก็กลับมาที่ตึกนิเทศครับเขากำลังถ่ายทำกันอยู่ไงเออผมก็ไปรอเก็บของเนาะก็มีถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากด้วยครับ
เร็ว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  มานี่หน่อยมานี่หน่อยหน้ามอนิเตอร์หนึ่ง แต่อยากให้เห็นกว้างกว่านี้
ไม่ไหวแล้วครับ ทีมอาร์ตไม่ไหวแล้ว
โอเคเราจะทำงาน โอเค เดี๋ยวมาโอเคนะ ครับเปิดเราฝั่งนู้นด้วย ได้เปิดฝั่ง เข้าเลย เข้าเข้า เออ โอเคมา
ทีนี้พอเขาถ่ายกันเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปถ่ายที่ห้องอาหารที่เตรียมไว้ใช่ไหมปรากฏว่าตอนที่ผมกำลังเก็บของที่ตึกนิเทศเนี่ยแม่งฝนตก <laughs> ตกอีกแล้วตกหาเลยทั้งวันก็ไม่รู้ผมก็เลยเก็บของกันไม่ได้ครับทีนี้ก็เลยต้องนั่งรอฝนหยุดครับ
สภาพของทีมที่ ติดฝนนะครับ <laughs>
น้ำบอส
เอาก็ต้องถ่ายไว้ตลอด สภาพตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่ตึกมีเดียนะครับแต่ว่าติดฝน ฝนหนักเลย
ลงช่องไหมเนี่ย
อะไรนะ
ลงช่องไหมเนี่ย
ลงช่องลงช่อง ออกช่องออกช่อง
โอ้ออกช่องด้วยช่องดัง
นะครับ ฝนตกพรำๆเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เป็นทีม costume นะครับที่กำลังจะไปที่ตึก
อุ้ยแม่งมันมีแต่แบบขาตั้งกล้องกล้อง
ใช่ มีขาตั้ง
ต้องหาอะไรคุมนะถ้าจะเอาไป
อันนั้นกล้อง ไม่งั้นลุยไปแล้วเนี่ยไอ้รอแป๊บรอหยุดแป๊บนึงก็ได้
วิ่งให้กูวิ่งไปเอาเสื้อ
แต่ด้วยความที่แบบมันไม่ไหวแล้วมันเสียเวลามากอ่ะเราก็เลยแบบหาอะไรคุมของครับแล้วก็วิ่งฝ่าไปที่ห้อง media ก็คือห้องที่เก็บของพวกของพวกนี้ครับพวกอุปกรณ์ขาตั้งกล้องกล้องอะไรพวกนี้ครับก็ไปเก็บไว้ที่ห้อง media พอเก็บที่ห้อง media เสร็จแล้วเนี่ยผมก็กลับไปที่ห้องอาหารห้องเดิมครับห้องที่ผมถ่ายอาหารถ่ายจานถ่ายอะไรมาเออเขาก็จะถ่ายกันที่ตรงนั้นนะครับช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณสักประมาณสี่ทุ่มแล้วห้าทุ่มประมาณเนี้ยครับคือดึกแล้วก็ถ่ายกันอยู่ตรงนั้นนะครับนานมากถ่ายตรงเนี้ยพวกผมก็เลยต้องไปเซตฉากต่อไปเป็นฉากสุดท้ายแล้วก็คือที่ห้อง media ที่ผมเก็บอุปกรณ์ตอนแรกอ่ะผมก็ไปทำฉากเป็นฉากตึกครับอ่าเนี่ยผมถ่ายมาด้วยเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูก็ไปนั่งทำฉากตึกกันอยู่ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วคือแบบว่ามันดึกแล้วมันเกินเวลามากนะครับเพราะว่าที่จำกัดไว้เนี่ยแค่ประมาณถึงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นก็แบบกินเวลาไปเยอะแล้วอะเออผมก็ช่วยทำเต็มที่นะครับตึ๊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 บ
มันเป็น art ที่นี่เว้ย เป็น art ที่ต้อง art ถึงจะเข้าถึง ก็แบบ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่มอเวลา ตีไม่ใช่ตีเที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ จริงๆกองที่ผมมาทำเนี่ยเขายังไม่เลิกกันเขาน่าจะเลิกกันประมาณตีหนึ่งตีสองแต่ว่า ผมไม่ไหวแล้วครับพรุ่งนี้มีไปอ่าซื้อของที่สมุทรปราการนะครับก็เลย ต้องขอตัวกลับก่อนจริงๆอยากช่วยนะรู้สึกว่างานอาร์ตก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกนะครับ ถึงจะแบบว่าเออยกของนู่นนี่นั่นใช้แรงงานเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าอ่าเพื่อนที่กองสนุกดีอะไรเงี้ย <laughs> ผมชอบผมชอบถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์ที่ สนุกดีนะครับแต่ถ้าได้ทำหลายวันก็คงเครียด ทำวันเดียวเนี่ยนะ <laughs> กำลังสวยแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่ก็คือบรรยากาศมองผม ตอนคืน ที่แบบ ไม่มีรถไม่มีลาอะไรเลยนะเนี่ยอันนี้ผมมาเดินคนเดียวกำลังไปรับไอ้น้องบีมนะครับ เดี๋ยวไปรับน้องบีมแล้วก็กลับบ้านแล้วยังไงวันนี้ผมขอปิด vlog เท่านี้ครับผมสำหรับการ มาทำฝ่ายอาร์ตหนึ่งวันนะครับมาช่วยเพื่อนทำฝ่ายอาร์ตหนึ่งวันนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามด้วยครับช่อง Drunk Story ครับเรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย